อัลฮัมดุลิลลาห์ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลา รอซูลิลลาห์ วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันวาละฮ์ อัสสลามุลลอฮิอะลัยกุมวะเราะห์มะตุฮุวะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องที่หวังเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่มีเกียรติทุกท่าน อัลฮัมดุลิลลาห์ การ ถือศีลอดนั้น นอกจาก จะเป็น ยาวิเศษ เพื่อจะรักษาสุขภาพเราไปแล้วนะครับ จะบอกว่าการถือศีลอดนั้นประโยชน์ของการถือศีลอดนั้น มีประโยชน์อย่างมากนะครับพี่น้อง มีประโยชน์ทุกๆด้านเลย ด้านสุขภาพ จะให้สุขภาพเรานั้นดีขึ้น สำหรับผู้ที่ต้องการจะลดความอ้วน ลดน้ำหนัก ด้วยการถือศีลอดนั้นจะดีที่สุด นะครับ นอกจากนั้นการถือศีลอดนี่พี่น้องอัลลอฮ์คุณค่าณที่อัลลอฮ์สนส่งมากนะครับ คุณค่าณที่อัลลอฮ์เนี่ยสนส่งมาก ทำไมฮะพี่น้องเพราะการถือศีลอดเนี่ย นะ การถือศีลอดนั้น เป็นรุกุลอิสลามเป็นหลักการหนึ่ง ในบรรดาหลักการอัลอิสลาม5ประการ นะครับ เป็นบทบัญญัติ อัลลอฮ์ฟัรดูให้กับเรา ให้เราถือศีลอด อัลลอฮ์จะดู เราว่าเราจะเชื่อฟัง อัลลอฮ์ไหม เราจะตออัตต่ออัลลอฮ์ไหมดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวในคัมภีร์กุรอานว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมยา อัยยูฮัลลซีนอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามุกะมากุติบะอะลัลลซีนมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน ซึ่งมีความว่าโอ้บรรดาศรัทธาชนทั้งหลาย พวกเจ้าได้ถูกบัญญัติ เพื่อถือศีลอด นั่นคือถือศีลอดรอมฎอน ดังที่ ประชาชาติก่อนหน้าเจ้า ได้ถูกบัญญัติได้ถูกฟัรดู เพื่อถือศีลอดเช่นเดียวกัน จุดประสงค์อะไรฮะที่อัลลอฮ์ให้เราถือศีลอดนั้นละอัลละกุมตัตตะกูน เพื่อพวกเจ้าจะได้ยำเกรงจะได้ตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หมายถึงอัลลอฮ์จะดูว่าใครในบรรดาพวกเรานั้น จะ ตักวาต่ออัลลอฮ์มากกว่ากัน อันนี้แหละนะพี่น้องจุดประสงค์อัลลอฮ์จะดูว่าใครที่จะเชื่อฟังใครที่จะทำความดี มากกว่าณที่อัลลอฮ์ อินนะอัครมะกุมอินดัลลอฮ์อัตกอกุมนี่แหละ อัลลอฮ์สร้างเราเนี่ยทุกอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มีหลายกลุ่มมีหลายกลุ่ม มีหลายเผ่าพันธุ์ อัลลอฮ์จะทดสอบว่าใครเนี่ย ใครที่จะทำดีมากกว่า ใครทำดีมากกว่าคนนั้นก็จะมีเกียรติณที่อัลลอฮ์มากเท่านั้นนี่แหละอินนะอัครมะกุมอินดัลลอฮ์อัตกอกุม และการถือศีลอดนั้นเป็นส่วนหนึ่งเพื่อจะยกระดับเราณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี้นะจุดประสงค์ที่อัลลอฮ์บอกละอัลละกุมตัตตะกูน หวังว่าพวกเจ้านั้นจะได้เป็นผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ผู้ที่ตักวาณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องถ้าเราพูดถึงในเรื่องของอัตตักวาเนี่ย ตักวาอยู่ตรงไหนพี่น้อง ตักวาอยู่ที่ตาเหรอ ตักวาอยู่ที่ปากเหรอ ตักวาอยู่ที่หูเหรอ อัตตักวาแท้จริงอยู่ตรงไหน จุดแห่งการตักวา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชี้มายัง หัวใจถึง3ครั้งพี่น้อง ถึง3ครั้งเลยท่านนบีชี้มายังหัวใจอัตตักวาฮาฮุนา อัตตักวาฮาฮุนาอัตตักวาฮาฮุนาการยำเกรงนั้นอยู่ตรงนี้ไม่ถึงอยู่ที่หัวใจ ถ้าหัวใจของเรามีอัตตักวามีการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จุดนี้แหละซึ่งเป็นหัวใจ เป็น เดราจาเป็นราชนี เป็นราชัน เพื่อที่จะคำสั่งทุกอวัยวะของเรา หัวใจนี้แหละจะสั่งสายตาอย่าไปมองสิ่งที่ไม่ดี ให้มองสิ่งที่ดี หัวใจของเราราชันอันนี้เนี่ยนะจะคำสั่งให้กับ หูของเรา ให้ฟังสิ่งที่ดีอย่าฟังสิ่งที่ไม่ดี ตรงนี้ของเราเนี่ยแหละจะคำสั่งปากของเรา ให้เราซิกรุลลอฮ์ให้เรานึกถึงอัลลอฮ์รำลึกถึงอัลลอฮ์ให้เรานั้นพูดในเรื่องของที่ดีอย่าพูดในเรื่องที่ไม่ดีอย่าไปต่อว่าเขาอย่าไปนินทาเขา นี่แหละตักวาอยู่ตรงนี้ถ้าหัวใจของเรามีอัตตักวาถ้าหัวใจของเรามีคุณธรรมถ้าหัวใจของเราดี อย่างอื่น ในตัวของเราก็จะดีไปด้วย ถ้าเราพูดง่ายๆถ้าหากว่าผู้นำที่มีคุณธรรมมะมุมก็จะเป็น มีคุณธรรมไปด้วยผู้นำคนดีมะมุมก็จะเป็นคนดีไปด้วย อันนี้นะครับพี่น้องสำคัญมาก นะดังที่ผมเคยบอกกับพี่น้องว่าอัลกุรอาน ก็มาลงที่นี่เหมือนกัน มาลงที่หัวใจที่สะอาดถ้าหัวใจที่สะอาด นะครับกุรอานก็จะลงแต่ถ้าหัวใจเราไม่ดีเนี่ยกุรอานไม่ลงนะครับ นั่นนะครับที่อัลลอฮ์บอกว่า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นะต้องปฏิเสธ นะต้องปฏิเสธสิ่งสกปรกทั้งหมดต้องปฏิเสธที่คุณคิดว่าเป็นอิลาห์ เป็นพระเจ้าปฏิเสธให้หมด อิลลัลลอฮ์นอกจากอัลลอฮ์เพียงเท่านั้นที่เป็นพระเจ้า นะที่เป็นพระผู้เป็นเจ้า ในเมื่อมีอัลลอฮ์หนึ่งเดียวในหัวใจของเรา อะไร อัลกุรอานก็จะลง อัตตักวาก็จะมาลงอยู่ตรงนี้ อวัยวะอื่นๆก็จะดีไปด้วย พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะบอกว่าการถือศีลอดนั้น เป็นส่วนหนึ่งเพื่อที่จะยกระดับเราเนี่ยเพื่อให้เราเป็นบุคคลที่มีอัตตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการถือศีลอดนั้นอัลลอฮ์ผลตอบแทนมหาศาลพี่น้อง ไม่พอแค่นั้น นะไม่พอแค่นั้นผลตอบแทนมหาศาลนะที่อัลลอฮ์ไม่พอแค่นั้นนะครับพี่น้อง เราจะได้รับรางวัลอันนี้เนี่ย นะ จากอัลลอฮ์เอง จากพระผู้เป็นเจ้าเอง เราจะได้รับรางวัลจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้เองนะครับพี่น้อง ดังที่ในหะดีษอัลกุดซี กุลลุอามัลอิบนิอาดัมยุฎาอัฟ อัลฮะซะนะตุอัชรุอัมซาลิฮาอิลาซับอิมิอะติฎอฟิน กาลอัลลอฮุอัซซะวะญัลอิลลัศซิยามุฟะอินนะฮูลีวะอะนะอัจซีบิ อัลลอฮ์พี่น้อง ในหะดีษกุดซี อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าแต่บอกหะดีษกุดซีเนี่ยอัลลอฮ์กล่าว นะครับ อัลลอฮ์บอกว่าไงฮะกุลลุอามัลอิบนีอาดัม ลูกหลานอาดัมทุกคน จะได้ผลตอบแทนอยู่ฎออัฟ จะได้ผลตอบแทนทวีคูณ อัลฮะซะนะอัชรุอัมซาลิฮะหนึ่งความดีเท่ากับ10ผลบุญ เท่ากับ10ผลบุญหนึ่งความดีเท่ากับ10ผลบุญ อิลาซะบะติมีอะติดอฟิน ไปยัง700เท่า นะจากหนึ่งความดีเท่ากับ10จาก10เนี่ย จาก10เท่ากับเท่าไหร่ฮะเท่ากับ700เท่าเลย คือทั้งหมดนั้นขึ้นอยู่ นะขึ้นอยู่แต่ละคนที่อัลลอฮ์ประสงค์จะให้ อันนี้คือปกติที่อัลลอฮ์จะให้แต่ละ ลูกหลานอาดัม กล่าวอัลลอฮุอัซซะวะญัลอัลลอฮ์ก็ได้กล่าวอีกว่าอิลลัสซิยามนอกจากถือศีลอดดูฮะ นอกจากถือศีลอดทำไมล่ะฟะอินนะฮูลีเพราะการถือศีลอดนั้น ลี สำหรับฉัน การถือศีลอดของเราของลูกหลานอาดัมนั้นสำหรับอัลลอฮ์ ผู้เดียว ทำไมฮะพี่น้อง พี่น้องลองนึกภาพ อิบาดะห์อื่นๆเราละหมาด ผู้คนเห็นว่าเราละหมาด ใช่ไหมฮะ เราอ่านกุรอานผู้คนก็เห็นว่าเราอ่านอัลกุรอาน ใช่ไหมฮะ เราทำความดีอื่นๆซอดะกอฮ์เราใส่อาจจะมีผู้คนเห็นเรา ซอดะกอฮ์เราบริจาคทาน อามัลอื่นๆเนี่ยผู้คนเห็น แต่การถือศีลอดไม่มีใครเห็นพี่น้อง ไม่มีใครเห็น มีคนเห็นไหมว่าเราถือศีลอด ไม่มีเพราะเราอด เราเท่านั้นที่เห็นนี่แหละอัลลอฮ์บอกว่าการถือศีลอดนั้นสำหรับฉันจริงๆเพราะเขาอดนั้นเพื่อฉัน เขาอดนั้นเพื่ออัลลอฮ์ผู้เดียว นี่แหละอัลลอฮ์บอกว่าการถือศีลอดผลบุญการถือศีลอดของบ่าวของลูกหลานอาดัมนั้นสำหรับฉันจริงๆและฉันนี่แหละไม่ถึงอัลลอฮ์อัลลอฮ์นี่แหละจะให้รางวัลสำหรับเขา อัลลอฮ์จะให้เอง ดูนะครับพี่น้องมีเกียรติมากๆเลย มีเกียรติมากๆถ้ากษัตริย์หนึ่งกษัตริย์ใด พระองค์หนึ่งพระองค์ใดเนี่ยจะมอบรางวัลให้กับเรา เราดีใจแค่ไหนพี่น้อง เราดีใจแค่ไหนอัลลอฮ์ดีใจจนกระทั่งน้ำตาไหลเลยดีใจความดีใจจะรับรางวัล จากในหลวง สมมติเราดีใจอัลลอฮฺอักบัร แล้วนักภาษาอะไรล่ะเราได้รับรางวัลจากพระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงสร้างเรา ผู้ทรงบังเกิดเรา อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่มากพี่น้องนี่อัลลอฮ์บอกว่าอานะอาจซีบิฉันเนี่ยที่จะมอบรางวัลด้วยฉันเองให้กับเขา อัลลอฮฺอักบัร และผู้ที่ถือศีลอดนี่จะเข้าประตู VIP ที่มีชื่อว่ารอยานพี่น้อง จะเข้าประตูบานนี้แหละคนที่ไม่ถือศีลอดถ้าเขาได้เข้าสวรรค์เพราะอามัลอื่นๆแต่เขาจะไม่ผ่านประตูรอยาน ประตู VIP อันนี้มีชื่อว่ารอยานประตูนี้นี่บานนี้นี่เฉพาะบุคคลที่ถือศีลอดที่อัลลอฮ์จะให้รางวัลด้วยพระองค์เองเท่านั้นนะครับพี่น้อง อัลลอฮฺอักบัรยิ่งใหญ่มากๆพี่น้องดังนั้นอย่าพลาดพี่น้องถือศีลอดในรอมฎอนด้วยใจบริสุทธิ์ด้วยอีมานันวะห์ติซาบะด้วยศรัทธามั่นและหวังผลตอบแทนจากอัลลอฮ์เท่านั้นให้เราหวังอย่างมั่นใจอัลลอฮ์จะมอบให้เองกับพี่น้อง หวังว่าเราเป็นบุคคลที่ถือศีลอดลิลลาฮิวะฮดะฮ์ลาชะรีกะละฮ์และหวังผลตอบแทนจากอัลลอฮ์ผู้เดียวเท่านั้นแน่นอนและเกินว่าเราจะเป็นบุคคลที่จะได้เข้าสวรรค์ จะเข้าบานประตูที่มีชื่อว่ารอยานศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์